จะมีตัววงจรเข้าไปควบคุมตัว feed ง่ายกว่าการใช้ตัวชุด feed ที่มันมาจากปรินเตอร์ 100% เพราะฉะนั้น มันต้องมีตัวช่วยปล่อย Modify Ink สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำรีวิวตัวเลื่อนฟิล์มกับตัว roll ด้านหลังนะครับ เป็น 2 ฟังก์ชันที่ผมค้างไว้ตั้งแต่รีวิวครั้งที่แล้วนะครับ ช้านิดนึงพอดีมีหลายตัวที่เป็นสินค้าตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัว DFT ออกมาเหมือนกัน ก็เลย ทำรีวิวตัวนี้ช้าหน่อยนะครับ หลักๆก็คือตัวเลื่อนฟิล์มเนี่ย จะมีตัววงจรเข้าไปควบคุมตัว feed ชุด feed ของตัวปรินเตอร์นะครับ นั่นหมายถึงว่าลูกค้าใส่ฟิล์ม ลูกค้าก็กดตัวเลื่อนฟิล์มเดินหน้าเข้ามา ครับ ก็สามารถที่จะสั่งพิมพ์ได้โดย มาถึงตำแหน่งที่เราจะพิมพ์แล้วนะฮะ เราก็กดไฟสีเขียว ครับ ตัวนี้มันก็จะกลับไปที่เมนูพร้อมพิมพ์ของตัวปรินเตอร์นะฮะ แต่ถ้าเราจะเลื่อนฟิล์ม เราก็กดไฟสีเขียวออก เราก็เลื่อนกลับได้นะครับ ครับ ก็มีข้อดีเยอะแยะของฟังก์ชันตัวเลื่อนฟิล์มนะฮะ อย่างเช่น เมื่อเราพิมพ์เสร็จแล้วตัวเลื่อนฟิล์ม ก็จะหยุด มันจะไม่ feed ทิ้งทั้งหมดม้วน นั่นหมายถึงถ้าเราใส่ฟิล์มเข้าไปเต็มม้วน แล้วเราไม่มีตัวเลื่อนฟิล์มเนี่ย ตัวเครื่องพิมพ์มันจะ feed ทิ้งตลอดเวลา นั่นหมายถึงเราต้องคอยตัดด้านหลัง ไม่ให้มันดึงไปตลอดเวลานะฮะ ถ้าเป็นมีตัวเลื่อนฟิล์มปุ๊บ ถ้าเรามีเนี่ย มันจะหยุด แล้วเราก็เอากลับมาได้ เอากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้นะครับ ครับ เราก็มาเริ่มต้นพิมพ์ใหม่ได้นะครับ แล้วก็ คือการใช้ตัวเลื่อนฟิล์มในการดึงฟิล์มเข้า ง่ายกว่าการใช้ตัวชุด feed ที่มันมาจากปรินเตอร์ 100% เพราะว่า เทคโนโลยีปรินเตอร์ของเดสก์ท็อปหรือว่า A3 Epson เนี่ย มันออกแบบมาสำหรับดึงกระดาษนะครับ เราไปกดด้านหลังของมันเพื่อให้มันดึงกระดาษได้ง่ายดึงฟิล์มได้ง่ายใช่ แต่ว่า ระยะเวลาหนึ่ง มันก็จะต้องมีปัญหา เพราะว่าเราไปฝืนมันนะฮะ มันลักษณะการทำงานที่มัน คนละระบบกันนะครับ มันก็จะมี กด feed 10 ครั้งอาจจะเข้าแค่ 7 ครั้งอีก 3 ครั้งไม่ feed หรือกด 10 ครั้งอาจจะเข้าแค่ 5 ครั้งอีก 5 ครั้งไม่ feed นะฮะ ก็นี่เป็นระบบ นี่เป็นปัญหาที่ลูกค้าหลายๆคนคงเจออยู่แล้วนะครับ ก็ กดเข้า กดปุ่มเขียวขึ้น สั่งพิมพ์ พิมพ์เสร็จแล้วมันจะหยุดเองนะฮะ เราก็กดปุ่มสีเขียวออก แล้วก็ดึงฟิล์มกลับ ครับ แค่นี้เองฮะง่ายๆนะครับไม่มีอะไรสำหรับตัวเลื่อนฟิล์ม Modify Ink จะทำอย่างที่แจ้งฮะจะทำคู่มือการใช้ไว้อยู่แล้วด้านหน้านะครับ ตัวนี้ตัว Hyper ของเราที่มีตัวเลื่อนฟิล์มนะครับ ก็เข้าจากด้านหลังของเครื่องนะครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญของตัว Hyper ที่เป็น จุดเด่นนะครับก็คือตัวโลไฟฟ้านะครับ ฟิล์มเต็มม้วนถ้าเรา ซื้อมาเราลองชั่งดูมันจะหนักประมาณ 3.6 กิโลกรัมนะครับ ชุด feed ของ Epson ทำมาสำหรับดึงกระดาษเป็นชีตนะครับไม่ได้ดึงเป็นม้วนตัวนี้มันดึงเป็นชีตเพราะฉะนั้น มันต้องมีตัวช่วยปล่อย เดิมทีเราทำตัวนี้โดยการกรอ ให้มันตกท้องช้างด้านในแล้วตกท้องช้างด้านหน้าเวลามันดึงมันจะไม่หน่วงของตัวเครื่องพิมพ์ นั่นหมายถึงว่าเราก็ต้องยืนคอย ถอยหลังไว้ให้มันพิมพ์เสมอๆนะครับเมื่อมันตึงปุ๊บก็ต้อง หย่อนมันเพิ่มขึ้น แต่ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเมื่อเรามีตัวเซ็นเซอร์ นะครับ คอยดูนะฮะ ผมก็จะกดตัวเลื่อนฟิล์ม จะเริ่มตึง จะปล่อยเองเห็นไหมฮะ ครับ น้ำหนัก 3.6 กิโล มีปัญหาแน่กับชุด feed ใหม่ๆอาจจะใช้ได้นะครับพอสักพักหนึ่ง ลูกค้าที่ใช้ Printer A3 ประเภทโม เยอะๆเนี่ยจะรู้ว่าเราใช้สติกเกอร์แล้วจะมีอาการปริ้นหน่วงๆหมายถึงว่ามอเตอร์ทำงานหนักแล้วมันจะปริ้นช้าๆ เราต้องเปลี่ยนมอเตอร์สายพานนะครับนี่คือปัญหาส่วนหนึ่งของการใช้ชุด feed ก็เป็นรีวิวของตัว เลื่อนฟิล์มอัตโนมัติของเครื่องพิมพ์ DFT Hyper กับตัวโลไฟฟ้าของเครื่องพิมพ์ DFT Hyper นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สอบถามที่ Modify Ink ทุกสาขานะครับ แล้วก็สามารถแอดไลน์ที่ Line @Modifyink นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ